พ้อกันยามเช้าพี่น้องหวัดดี มื้อนี้มา ถ่ายทอดสดเบิ่ง ผ่าน YouTube ครับ พอดี คนหยุด มื้อนี้ เห็นมีคนหยุดงานหลายอยู่มื้อนี้วันหยุด ช่างแม็กกำลังเฮ็ดแผงซาวด์ใส่ power amp อยู่ครับนี่ กำลังใส่ลายใส่หยังเราอยู่ ช่างพงกำลังหวัดดีครับหวัดดี
สวัสดีครับ
นี่ช่างพงกำลังเฮ็ดใส่หม่องแปลงใส่ปีเนาะมาเอาใส่อัน สวิตช์อันนี้เป็นสวิตช์เครื่องบินครับ พากันหยุดงานเที่ยวไสกันเนาะครับเนี่ย นี่งานเคียงเสียงเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งไอ้ โอ้6,000คนเหรอคือไวแท้ <laughs> นี่ครับ ตู้ยิงท้ายกระบะครับ12นิ้วครับ กับดอก8นิ้วครับข้างหลัง นี่สุดยิงท้ายกระบะ Isuzu ปี2000นั่นน่ะนี่ พลิกโลก งามๆเพิ่นนี่ นี่ครับ หวัดดีทุกผู้ทุกคนเด้อถ่ายทอดสดให้เบิ่งมื้อนี้เดี๋ยวดิว่าพอยพ้นคือเงียบแท้เดี๋ยวว่ามื้อเช้าลงคลิปไปคลิปหนึงอยู่มื้อเช้านี่ ลงคลิป ให้เสี่ยพงเพิ่นตัดตะแกรงให้พี่น้องเบิ่งให้ผู้ใดเพิ่น อยากเฮ็ดนี่ครับ สายฟืนสายไฟครับ อันนี้สิวางแผงแอมป์หม้องนี้ครับ ไอ้พังแผงใส่ power amp ข้างในครับแต่ว่าตู้อยู่ข้างนอกนี่สายไฟใหญ่ๆโคโลอยู่นี่เบอร์35ครับ ใส่ power amp ขับซับกับขับกลางแหลมครับนี่ ทุกผู้ทุกคนครับ หากินข้าวกินน้ำกันไป ไปพ้นมาถ่ายทอดนี่ก็4 โมง นี่ครับ เริ่มไปเรื่อยๆกับงานเคียงเสียง กับ Isuzu All New ปี2020เนี่ยครับนี่รถใหม่ๆเพิ่นเนี่ย น้ำหัวสิขี่ออกมาจากศูนย์เพิ่น นี่ น้องน้ำหนาวเพิ่น นี่ครับ ติดเคียงเสียงครับแอบดังครับ งานแอบดังมือเนี่ย หวัดดีทุกผู้ทุกคนเด้อ พากันได้หยังกินข้าวเนาะมื้อเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวสิแล้วมื้อนี้ละถ้าแล้วก็แล้วประมาณมื้อนี้อะครับ แล้วมื้อนี้ละ เดี๋ยวสิหุ้มหนังได้ใส่ติดตั้งมื้อนี้ครับได้ฟังเสียงมื้อนี้อันเนี้ย คันบ่มีหยังผิดพลาดเด้เนี่ย นี่ครับ
มาแล้ว ก็8 นิ้ว8 นิ้วสองคู่ก็ แล้วก็แหลม
นี่ครับเสี่ยพงกำลังสิวางระบบสายสัญญาณอยู่
แล้วก็ สอง ใช่
กำลัง
ใช่ใช่ใช่
สิใส่สายฟืนสายไฟ
ได้เลยได้เลย
อันนี้เป็นแผงซาวด์นะครับเนี่ยแผงซาวด์ใส่ power amp ข้างหน้าหนึ่งแหละที่ไฟพ้นภาพเบื้อง หม่องที่วางมันหนึ่งใส่เฉพาะ power amp ครับอันนี้ แต่ในอนาคตข้างหน้าก็สามารถใส่ดอกลำโพงได้คือกัน ถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลง นี่ครับ หยุดงานพักกันไปเที่ยวเสียน้อยนะมื้อนี้ ทางแม็กคนผู้ให้เบิ่งหลายทอได้กินข้าวบ่แซ่บพี่น้อง เนี่ยคง เสียเจ้าของรถเพิ่น ยังหนุ่มแน่นอยู่ห่านโอ้เพิ่นนิสัยดีครับเด้อ นี่ครับกำลังวางสายพื้นสายไฟ สายไฟสายหยัง นี่ครับ แลนแล้ว แลนสายไฟครับมัดเป็นขอคือใส่กอกละ ดึงสายพื้นสายไฟ แลนระบบละนี่ อันนั้นกันเสี่ยพงกำลังสิวางสายสัญญาณมาเสี่ยพง อันนั้นกำลังสิวางสายสัญญาณครับดึงเริ่มแล้ว เริ่มสายสัญญาณแล้วครับเริ่มวางสายสัญญาณแล้ว เริ่มวางสายสัญญาณเดี๋ยวผู้ใด อยากเห็นวิธีวางเดี๋ยวสิไทยให้เบิ่งทาง YouTube ครับเป็นช็อตๆไปครับ กับการเหตุการณ์ทำนี่ สายสัญญาณกับสายซับนี่ ดึงสายไฟนี่ไว้คนละทางครับ อันนี้ที่ใส่กับเครื่องเสียงเครื่องเล่นครับ โค้งตัวใหม่สิบ่คือโค้งรุ่นเก่าเลยครับโค้งตัวใหม่สิคนละแบบเด้อครับปลดก็สิยากเนี่ยบ่ว่าปลดบอกปลดเบาะนี่ ต้องใส่น็อต คนละแบบเด้อครับกับรุ่นเก่า น็อตก็เป็นน็อตหัวจีบแล้วครับตัวใหม่นี่ถอดเบาะนี่ครับต้องมีบล็อกเด้อต้องมีบล็อกถอดครับ
เพราะว่าเขาบ่ได้เฮ็ด
แต่ว่านี่บ่ได้ถอดดอกเด้อบอกไว้ก่อนอันนี้เพื่อว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ข้างในเนาะ มีแต่ power amp ใส่หม่องนี้ซื่อครับนี่ก็สิเรียนสายไฟเนี่ย ข้างๆน้ำด้านข้างอันนี้สายแบตเตอรี่ครับพ่วงมาจากข้างหน้าครับแบตเตอรี่ก็สิใส่ฟิวส์ใส่เฟอร์ ฟิวส์ก็สองอันเนาะสั่งพง
แม่นครับอยู่ในกระป๋องละปะ
ฟิวส์สองอันเราไว้อยู่ในกระป๋องล่ะท่านเบิ่งเอารถท่านเนาะนี่ กำลังเอาออกมาแล้วอันนี้ฟิวส์น้อยนะอันนั้นฟิวส์ใหญ่ครับนี่มีใส่สายใหญ่กับใส่สายน้อยครับ ฟิวส์ power ครับ sub กับฟิวส์ power ครับกลางแหลมเนาะ หวัดดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ไว้พ้นมาผากให้เบิ่งได้เศร้ามื้อนี้ เราคนมักผากไปพ้นสาเราบ่ได้หรอก นี่ครับ เสี่ยพงเดินระบบสร้างต่อท่านมาล็อกสลิงทำบ้านมื้อเนี่ย ใส่ประตูเหล็กท่านมา กันแมวท่าน นี่รถงามๆเพิ่นสวยๆล้อแม็ก เวลเพิ่นใส่ ติดกับเคียงเสียงแอบดังครับเนี่ย เพิ่นว่าฟังซื่อหรือเป็นตาดังบ่บุเพิ่นว่า แอบดังท่าน นี่ครับ ช่องพอดกับหน้าดอก8นิ้วครับตู้ซับสีอยู่ไอ้ดอกซับสีอยู่ข้างในหลัง เนี่ยหลังดอก8นิ้วนะครับเป็นดอก12นิ้วครับ ตู้ยิงท้ายกระบะครับ ผู้สนใจก็ติดต่อได้ครับ โทรเข้ามาสอบถามได้ครับว่าแบบใดแบบใดอันนี้ก็สิหุ้มหนังครับ โป้คัดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ใส่สปอยเลอร์ให้พร้อมพุ่นทั้งเปียงทางแม่ก็เฮ็ดสปอยเลอร์ให้เพิ่นพร้อม นี่สายสัญญาณครับนี่วางสายสัญญาณ มาแล้วเลื่อนสายสัญญาณแล้วไว้คนละฝากละฟังแล้วนี่ ครับ สายสัญญาณ นี่ เดี๋ยว นี่เรามัดสายสัญญาณก่อน วางลงขอบไปกับสายนี่ครับสายสัญญาณ แล่นคนละฝั่งกับสายไฟ แบตเตอรี่กันนี่แหละมากับรถนี่แหละครับนี่ตัวนี้ กำลังวางสายไปแล้วเดี๋ยวใส่ฟิวครับเหลือใส่ฟิวใส่หยัง นี่ เดี๋ยวฟิวมาใส่แล้วเดินระบบอย่างเต็มที่แล้วมื้อเนี่ย กับIsuzu ปี2000นี่แหละ งามๆสวยๆ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สวัสดีสวัสดี ตาแม่ก็เฮ็ดหลายอยู่ ใส่นี่ครับ มองนี่ใช้เป็นหยังทางแม็ก สิเฮ็ดแบบใส่หยัง แบบใส่หยังกันน่ะ
อันนี้
ใส่หนังใส่หนังเถอะ
ระบาย อืม
ผมหนังครับ
อันนี้ระบายตะแกรงนะบนจอเป็นระบายนี้เลย
สิใส่ตะแกรงเถอะ
ครับตะแกรงข้างในนี่
อ๋อ ใส่ตะแกรงระบายแล้วว่า ระบายความร้อนโดยอากาศแล้วว่าคันระบายความร้อนโดยน้ำเดี๋ยวมันสิเปียกแล้วว่า <laughs> นี่ครับใส่ตะเกียงทั้งข้างระบายอากาศครับ แผงอันนี้ใส่อย่างนั้นเนี่ย หุ้มหนัง
ก็ตัดใส่อะคริลิก
อ๋อใส่อะคริลิก
สองฝั่ง
นี่ครับ
พอดีมีสองอัน
อ๋อใส่อะคริลิกครับมึง ก็สิเห็นแผงเนาะ
ครับ
สิโชว์ใส่จังหน่อยพุ่นว่า
เห็นไฟจังหน่อย
ใส่ไฟจังหน่อย คันบ่แจ้งค่อยสิใส่อีกแล้วว่าไฟ ใส่จังหน่อยบางก่อนมันสิแจ้งส่ำใดแล้วว่า เบิ่งแล้วหลายเถอะแล้วอายแล้วว่าเบิ่งหลายๆอายเฮ็ดงานบ่ออกเลยสร้างแม็ก เหนือเบิ่ง สร้างพงก่อน ครับ กำลังละเดินสายฟืนสายไฟกองอาญาแล้วตอนนี้ก็สิหกจังน้อยครับแต่ว่าจังน้อยก็สิเรียบเรียง ใส่ดนตอกใส่ดนตรีใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาเข้าไปก็สิเดี๋ยวกันสวยงามสิแซ่บละ ตอนนี้กำลังปรุงอยู่ครับ แล้วว่าให้เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งแล้วว่า เฮ็ดมาหลายขั้นแล้วแล้วว่า
หรือมาพังมาหลายคันแล้ว
นี่พังมาหลายขั้นแล้วแล้วว่า พังอีกขั้นสิเป็นหยังไปแล้วว่า มีหลายอยู่ดอกกาวฮ้อนกับขี้ MDF แล้วว่า
อาจารย์สอนเลยดี
อาจารย์สอนไว้ดีนั่นมึงได้แตก MDF กับกาวฮ้อนหยอดได้แล้วว่า ก็เรียนไปพี่น้อง เฮ็ดก็เฮ็ดดีๆสวยๆงามๆล่ะ ถ่ายทอดให้เบิ่งมื้อนี้ ถ่ายทอดสดจังหน่อย นี่ครับ ตู้12นิ้วกับดอก8นิ้วครับนี่ ยิงหลังท้ายกระบะครับ ไปเปิดฟังเย็นๆปีใหม่ ดึบๆจักหน่อย จักหน่อยก็สิ หุ้มนอกหุ้มหนังครับ เดี๋ยวงับ ถ่ายกันจักหน่อย นี่ หวัดดีเด้อหวัดดีสุขุทุกคนครับ ผู้สนใจก็ผู้อยากมาเล่นมาหัวหรืออยากมาสอบถามก็ มาได้ครับนี่ อุโบสถ วัดขนสะอาดครับอย่างที่บอกทุกคลิปนะ หมู่บ้านพฤกษา27/1ครับซอยวัดขนสะอาดนี่แหละ อำเภอเมืองฉะเชิงเทราครับแต่ว่าอยู่ติดเขตลาดกระบังครับบ่ได้อยู่ ถึงฉะเชิงเทรานะครับ อยู่แถวสนามบินสุวรรณภูมินะครับเลยสนามถ้ามาทางมอเตอร์เวย์เลยสนามบินสุวรรณภูมิมาบ่ไกลกับฮอดหรอกครับ ลงแถวลาดกระบังนี่แหละขันมามอเตอร์เวย์แต่ว่าขันแลนถนนสายอ่อนนุช พระโขนงอ่ะอ่อนนุช สุขุมวิท77แลนยาวอย่างเดียวครับจนมาผ่านหัวตะเข้ผ่าน มาเรื่อยๆหรือได้กด GPS บ้างก็ได้ครับพิมพ์คำว่าร้านแอบดังใน Google Maps ก็ได้คือกันหรือได้พิมพ์คำว่าวัดขวนสะอาดก็ได้ครับเพราะว่า ทางเข้าหมู่บ้าน เลยหน้าวัดขวนสะอาดเข้ามาประมาณ50 เมตรอยู่ฝั่งขวาครับสามารถวัดขวนสะอาด ทางเข้าหมู่บ้านอยู่ข้างอุโบสถครับบอกไปหลายคลิปเยอะทุกคลิปหรอกครับพยายามบอกทุกคลิป นี่อยากโทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ครับ มาเล่นมาหัวน้ำกัน มาเที่ยวมาเบิงว่าการทำงาน เครื่องเสียงเป็นไหนก็สามารถมาได้ครับมาสอบถามได้โทรเข้ามาสอบถามหรือติดต่ออยากถามอย่างก็ ลองโทรเข้ามาสอบถามเบิ่งได้ครับอยากติดเครื่องเสียงแบบใดทุกอย่างแต่งานของเขาเป็นงาน built-in นะครับ งานขึ้นรูปกับรถครับขึ้นรูปกับหน้าดอกขึ้นรูปกับดอกครับวัดขนาดใส่กับดอกครับ ดอก10 นิ้วดอก12ดอก18ดอก15ก็ต้องเฮ็ดตู้ใส่กับขนาดดอกครับวัดให้มันได้พื้นที่ ให้ได้ปริมาตรตู้ครับเสียงมันค่อยสินุ่มนวล บ่เป็นตู้สำเร็จครับเป็นงาน built-in ครับ งานขึ้น กับรถเลย ตกแต่งเขากับ body รถให้สวยงามเนี่ยคือจังเห็นนี่แหละพยายามเนี่ยครับตัดขึ้นประกอบให้เขากับ แม็กไลเนอร์นะครับแม็กไลเนอร์ไปทางไหนเฉียงเฉียงเขาก็สิแล่นนำเลย สร้างแม็ก ตัดลวดลายหมู่บ้านนี่ยังมือเลย อยากได้แบบใดสามารถติดต่อสอบถามได้ครับเฮ็ดตามใจเจ้าของรถครับแต่ก็ตามใจสร้างน้ำล่ะ ต่างคนต่างออกความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับแล้วว่ายืนอยู่นี่ก็บ่ได้ออกความคิดจักเทียดอกแล้วว่า <laughs> ยังมาตัวได้เถอะแล้วว่า บ่แม่นครับแม่นนี่ดีน่ะอยากได้แบบใดก็บอกได้สั่งได้ นี่อันนี้เป็นแผงใส่ power amp นะครับอยู่ข้างในรถแล้วกำลัง ตัด น้ำเจ็ดที่มาก็มีได้สั่งได้ส่งทางเคอรี่ก็ได้ เว้าเรียนมาหัว นี่คันพอพ้นหันกล่องมาเนี่ยไอแคกๆรถ นี่สิหนีไปนอนอย่างเดียวได้เลยเนี่ย เจ้าของรถเพิ่นมาถ่ายแล้วเศร้าพุ่นเว้ย ไอ้เรื่องมื้อนี้แหละแล้วว่าใจเย็นๆแล้วว่า มาตี 5ก็6 โมงเช้ามื้ออื่นแล้วว่า กำลังเฮ็ดงานอยู่ขีดนั่นขีดนี่อยู่ เราขีดบ่ได้ใส่ไม้บรรทัดเด้เราขีด กาเอามือขีดจวดๆโลด ตรงบ่ตรง
ตรงว่าตรงว่า
จังได๋ก็ตรงแล้วว่า
ตรงว่าตรงว่ากันอีกเทื่อนึงก็
หม้องใดเขาบ่ได้เกียร์อย่างเดียวแล้วว่า
ทำกัน
นี่ครับ นี่แหละโอเคพี่น้อง มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวสิถ่ายวิธีการทำอีกเทื่อนึงว่าขั้นตอนการทำแบบใดเดี๋ยวให้พ้น สิถ่ายให้เบิ่งหาจะผู้เพิ่นอยากเบิ่งวิธีการเฮ็ดการหยัง ก็ได้ครับเข้ามาเบิ่งได้เลยในช่อง YouTube ครับทองพูนอีสานออนไลน์หรือที่เขาไปติดตามในเพจก็ได้ครับเพจทองพูนอีสานออนไลน์กันครับในเพจ Facebook นั่นแหละเขาไปกดไลค์กดแชร์นำเนี่ยครับฝากกดติดตามไปนำครับช่องน้อยๆครับ กับผู้ไทยน้อยๆคือกัน นี่ ฝากกดติดตามมานะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับกดไลค์กดแชร์นะ มีกำลังยกขากล้องไทยพี่น้องบ้างนะหันว่ากดไลค์กดแชร์กับเมียเมีย <laughs> นี่กำลังเดินสายเดินระบบอยู่ครับ โอเคครับขอบคุณหลายๆมือนี่ อันนั้นก็ตู้ของนิสสันแหละครับล้อหุ่มหนังอย่างเดียวครับ ครับแผงข้าง